بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون صدق الله العظيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ การใช้ชีวิตอยู่ของเราทุกวันนี้เนี่ย อาจจะมีความเข้าใจ หรือได้รับคำตอบที่ อยู่บนพื้นฐานที่แตกต่างกัน ถ้าถามกันง่ายๆ แล้วก็คุยกันแบบง่ายๆถามเองตอบเองเนี่ย ทุกวันนี้จะถามว่าทำไมเราต้องละหมาด บางคนก็บอก เป็นคำตอบที่บอกว่า อัลลอฮ์ใช้ละหมาดก็ละหมาดก็ง่ายดี บางคนก็มีเหตุผลอื่นๆทำไมอาบน้ำละหมาด ต้องล้างหน้าก่อน เช็ดผม หรือทำไมต้องเริ่มต้นโดยกับการล้างมือ ในสิ่งที่เป็นสุนนะห์ ทานข้าว ทำไมไม่ให้ทานของร้อนคือในหลักของศาสนาเนี่ยท่านพี่น้องครับ ในกิจวัตรประจำวันเนี่ย กับการปฏิบัติมันจะมีฮิกมะห์ของมัน กับสิ่งที่เป็นคำตอบว่าทำไม และเราจะต้องตอบให้ได้ว่าทำไม พอถ้าเมื่อใดก็ตามท่านพี่น้องที่ทำอามัลอิบาดะห์ แล้วท่านพี่น้องหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมเนี่ยนะ ท่านพี่น้องยังไม่เข้าถึงฮากิกัตแก่นแท้ของมันว่าทำไมต้องละหมาดทำไมต้องถือศีลอด แม้กระทั่งการคุมฮิญาบเนี่ยยังเห็นอยู่ยังมีอยู่บางคนก็คุมฮิญาบมุสลิมะเราแหละท่านพี่น้องแต่นุ่งกระโปรงสั้น แค่เลยหัวเข่าไปหน่อยนึง แต่ตุ่มยังเห็นหน้าแข้งยังเห็นตุ่มเท้าไม่ใส่ บางคนก็คุมฮิญาบยังใส่เสื้อรัดยังเห็นเว้ายังเห็นนุ่งกางเกงยีนเว้าอยู่ท่านพี่น้องครับ ก็ยังมีอยู่ขออภัยครับ ดังนั้นถึงบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ทำไมต้องละหมาดหาคำตอบให้ได้ทำไมต้องถือศีลอดทำไมต้องทำซอดาเกาะห์ทำไมไม่ให้ทานของร้อนด้วยกับการเป่า วันนี้ก็เหมือนกัน ในอายะห์กุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ ทรงกล่าวไว้ก็คือว่ายุติลฮิกมะตะมัยยะชะ วะมัยยุตัลฮิกมะตะฟะกอดอูติยะค็อยรันกะซีรอวะมายัซซักกะรุอิลลาอุลุลอัลบาบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ย จะทรงมอบหรือทรงประทานให้ ฮิกมะห์เนี่ยก็คือวิทยาปัญญา ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าการหาคำตอบได้ในสิ่งที่เราจะทำในแต่ละอย่างเนี่ย ก็คือหาเหตุและผลของมันได้ ก็คือฮิกมะห์แต่อยู่บนพื้นฐานของอัลอิสลามที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูล ไม่ยะชะกับบุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์เท่านั้น วะมายุตัลฮิกมะใครก็ตามท่านพี่น้องครับที่ได้รับฮิกมะแล้วเนี่ย ฟะกอดอูติยะคอยรอนกะซีรอเขาได้รับความดีอันมากมาย ถือว่าเขาได้รับแล้ว ใครที่จะได้รับล่ะครับวะมายัซซักกะรุอิลลาอุลุลอัลบาบไม่มีใครที่จะสำนึกหรือว่าไต่ตองหรือใคร่ครวญหรอกครับ นอกจากคนที่มีวิจารณญาณเท่านั้นหรือคนที่มีสติปัญญาอันเฉียบแหลม ดังนั้นถามว่า <coughs> ผมถามพี่น้องทั้ง ข้างต้นแล้วว่า รู้ยังว่าทำไมต้องละหมาด หรือเหมือนกันเอาง่ายๆเลยว่าทำไมท่านพี่น้องต้องฟังรายการทีวีมุสลิมกับการที่มีวิทยากรมานำเสนอ เปลี่ยนช่องไปดูรายการอื่นก็ได้ บางคนอาจจะดูตอนทุ่มหนึ่ง ก็มี สองทุ่มก็มีสามทุ่มก็มีถามตอบละครกำลังสนุกเลยเปลี่ยนดีกว่า บางคนดูตอนกลางวันก็มีละครของตอนกลางคืนแหละครับท่านพี่น้องมาฉายอีกในตอน กลางวัน ท่านก็ดูได้ดูมาแล้วละครที่เป็นกลางคืนแต่ท่านก็ดูได้ในตอนกลางวันอีก แต่เวลาถ้ามีรายการของศาสนาพูดคุยกันเรื่องของอัลกุรอานและหะดีษท่านบอกว่าเบื่อ ท่านพี่น้องก็ถามตัวเองนะครับว่า ชีวิตของท่านเนี่ย จะอยู่อย่างไร แล้วตายไปแล้วเนี่ยละครเนี่ยมันพาท่านไปสู่ความผาสุกไหม เนี่ยคือคิดง่ายๆว่าทำไม ดังนั้นวันนี้นะท่านพี่น้องครับ <coughs> ทำไมเราจะต้องแต่งงานทำไมเราจะต้องอยู่ ผู้ชายได้รับมรดกสองส่วนทำไมผู้ชายมีสิทธิ์ที่จะหย่าผู้หญิงเนี่ยคืออีกหลายเรื่องที่บอกว่า <coughs> ในเรื่องของศาสนาเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะเราจะมีชีวิตที่มีความสุข ยกตัวอย่างง่ายๆในมือเรานะท่านพี่น้องครับ <coughs> เราบอกมือเรานี่แหละ ถ้าเราไม่ได้เรียนก่อนไม่ได้ฟังคนอื่นมาก่อนนะ เขาบอกในอวัยวะเราทั้งหมดเนี่ย หูเนี่ยถ้าตัดหูออกมาหรือเอาถ่ายรูปก็ได้ครับไม่ต้องตัดหูเนี่ย เอาคนพันคนล้านคนมาเนี่ยหูเนี่ยสุดท้ายมันก็จะมีคล้ายหรือใกล้เคียงกัน <coughs> แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในอวัยวะเราเนี่ยท่านพี่น้องครับในตัวเราเนี่ย <coughs> ให้เอาคนพันล้านคนมาก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็จึงเอามาเป็นหลักฐานสำหรับบุคคลที่เขียนหนังสือไม่ได้เห็นไหมครับท่านพี่น้องครับ นั่นคือการเอาก้นหอยที่อยู่ที่นิ้วมือเราเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยเวลาเห็นไหมครับเวลาคนเขียนหนังสือไม่ได้ก็ให้ไปประทับหรือเขียนได้ที่กับการที่จะเอาหลักฐานให้มันแน่นเขาก็จะมีการปั๊มนิ้วมือ ใครเป็นคนสร้าง อัลลอฮ์ นี่คือตัวอย่างง่ายๆที่มันอยู่ใกล้ตัวเราเราอาจจะบอกว่าหูไม่เหมือนกันแต่ว่าเอาคนจำนวนมากๆมาสุดท้ายมันก็จะคล้ายๆกัน แต่ก้นหอยที่อยู่ที่นิ้วมือเนี่ย อย่างไรก็ไม่เหมือนกัน นี่ข้อหนึ่งแหละ เราก็จะได้กล่าวคำว่าอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ทรงมีความสามารถจริงๆสองเราดูมือเราเนี่ยท่านพี่น้องครับ เราเรียนมาเรารู้กันมาว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอัสมาอุลฮุสนาพระนามอันวิจิตรสวยงามของท่านเนี่ย มีอยู่99 ก็ครูของเราสอนมาอีกแล้วครับรับการถ่ายทอดกันมา มือของเราเนี่ยมือเห็นไหมครับท่านพี่น้อง ท่านดูของท่านเองนะ เลขอย่างเงี้ยมันเขียนลงไปเนี่ยคือเลข8และอันนี้คือเลข1และมือคนเนี่ยท่านพี่น้องครับ100 คน 1,000 คนใน100 คนจะมีอาจถึง100 คนหรือ90 คนหรือ99มือซ้ายนี่จะเป็นเลข8อย่างนี้ แล้วก็เป็น1เห็นไหมครับ เนี่ยคือ81แต่ถ้าเป็นมือขวา บังเอิญมือผมไม่เหมือนคนอื่นเขาท่านพี่น้องครับขออภัยนะ ก็คือกลับกันว่า อันเนี้ยมันจะเป็นเลขอะไรครับ1แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไร8ข้างเนี่ยจะเป็น18แล้วข้างนี้จะเป็นอะไร81 18กับ81บวกกันก็จะเป็นเท่าไหร่99เห็นไหมล่ะครับเพียงแต่ท่านแบมือของท่านมาแล้วท่านก็มองเนี่ยท่านพี่น้องครับท่านก็จะรู้แล้วว่าอัลลอฮ์ทรงอัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ทรงมีความสามารถจริงๆแต่เราบอกว่าเอาเลขทำไมเลข8ไม่กลมล่ะไอ้เลขที่เราใช้กันอยู่ในอัลกุรอานไงครับนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งเหมือนกันมันไปตรงกันได้ท่านอาจจะบอกบังเอิญแต่อัลลอฮ์ทำอะไรไม่ด้วยกับการบังเอิญ เวลาเราละหมาด เราไม่มีพวงตัสบีฮ์เราไม่ใช้ หรือเราไม่นับ แต่เราใช้มือของเราท่านพี่น้องเนี่ยดูนะข้อที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยพอดีเลย เวลาเราละหมาดเสร็จแล้วเราจะนับซุบฮานัลลอฮ์33เนี่ยเห็นไหมท่านพี่น้องครับ1ข้อมันเนี่ยพอดีแหละนับจากอันบนนะ1 2 3 4นับข้างบนนี้มาแล้วก็ท่านก็ไล่ขึ้นไปเป็น8ไล่ลงมาเป็น12แล้วขึ้นไปก็เป็นเท่าไหร่ครับ16นิ้วโป้งก็จะนิ้วก้อยก็จะไปเป็น16พอดีแล้วท่านก็นับไล่ลงมาใหม่4 4 4 4 4อีกเท่าไหร่ครับ16 16ก็16รวมเป็นเท่าไหร่32แล้วก็มาจบที่นิ้วโป้งพอดีก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย อัลลอฮ์ให้มือเรามาเราก็สามารถใช้ประโยชน์กับการนับ แล้วทำไมนบีมาทำเป็นแบบอย่างว่าหลังจากละหมาดต้องนับซุบฮานัลลอฮ์33ไม่ได้พูดถึงนับตัสบีฮ์ไม่ได้พูดถึงนับก้อนหิน แล้วจะนับยังไงถ้านั่งอยู่เฉยๆท่านนับได้ไหมเนี่ย ท่านพูดแล้วก็ท่านนับได้ไหมโดยที่ไม่มีอะไรเป็นข้อสังเกตมันก็อาจจะพลาดแต่นี่แน่ๆเลยอัลลอฮ์ให้นิ้วมาโดยมีข้อเนี่ย มันบังเอิญไหมท่านพี่น้องครับ นี่คือ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา แต่ครั้นี้เรามาดูสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้เรามา และเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติและเป็นวิถีชีวิตและมีทั้งในอัลกุรอานและมีทั้งรุกลมีทั้งหลักการ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เอาเลข5 คนไทยบอกเลข5บ้าเหอะ แต่คนที่มีธาตุน้ำดินไฟบอกเลข5เป็นเลขดี แต่วันนี้ท่านพี่น้องครับ เราลองมาไล่เคียงดูว่าเลข5ในชีวิตของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้านับง่ายๆแล้วใกล้ตัวที่สุดคำตอบแรกก็จะเป็นคำตอบที่รู้แล้วว่าท่านเป็นคนที่อยู่กับอะไร ถ้าถามเด็กนักเรียนถามลูกของท่านก็ได้ครับว่าไหนลองบอกสิว่าอะไรบ้างที่เป็นเลข5ถ้าลูกของท่านตอบด้วยกับความภาคภูมิใจและเสียงดังฟังชัดนะวันหนึ่งละหมาด5เวลาไงยอ อัลฮัมดุลิลละห์ลูกของท่านท่านพี่น้องครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านบอกนอนตายตาหลับแล้ว เพราะลูกเราคำแรกที่ออกจากปากคืออะไรละหมาด แต่ถ้าลูกเราบอกว่าเลข5ก็นิ้วไงยอ เนี่ย1 2 3 4 5ยังดีอยู่ใกล้ตัว ละหมาดประเสริฐสุดแล้วท่านพี่น้องเนี่ยคือลองถามดูก็ได้ว่าในคำถามเดียวกันคำตอบไม่เหมือนกัน ถ้าเรามีลูก4คนเรามีลูก5คนเรามีเด็ก10คนอยู่ในบ้านเรามีลูกศิษย์นักเรียนอยู่ในห้อง20คนเนี่ยลองให้เขาตอบนะ อะไรที่ตรงกับเลข5บ้าง1ละหมาด5เวลา2นิ้วเรามี5นิ้ว คำตอบมันก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงใช่ไหมครับ คนที่3หรือท่านพี่น้องที่นั่งฟังอยู่ท่านลองตอบสิครับว่าเลข5น่ะ มีอะไรอีกที่ตรงกันในเรื่องศาสนา1นิ้วไปแล้วในของเด็ก2ละหมาด5เวลาก็ไปแล้วสำหรับผู้คนที่เขาละหมาด คำถามที่3ท่านพี่น้องไอ้คำตอบที่3ยากขึ้นไป แต่มันก็ยังอยู่กับเราก็คือ รุกลอิสลามไง รุกลอิสลามมีกี่ข้อ ปฏิญาณตนละหมาดซะกาตถือศีลอดฮัจญ์ก็เท่าไหร่ครับ5ทำไมนิ้วเราไม่มี4นิ้วล่ะ ไอ้คนนิ้วขาดนิ้วด้วนไม่เอานะ นิ้วเราทุกคนนะมี5เอาพูดถึงหมายถึงว่าพูดคนทั่วๆไปนิ้วเราก็มี5แล้วเสร็จแล้วเราก็อะไรครับรุกลอิสลามเราก็มีเท่าไหร่5ละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเราก็มีเท่าไหร่ครับ5เวลา หมดยังครับเลข5เอาท่านพี่น้องลองตอบต่ออีก คนที่เป็นย่อก็ลองถามมะข้างๆดิ คนที่เป็นย่อลองถามลูกหรือให้ลูกเป็นคนถามย่อก็ได้เอาแล้วท่านจะรู้เลยว่าท่านตอบลูกได้หรือไม่ได้ คำตอบต่อมาท่านพี่น้องครับ มันเริ่มเข้าไปเรื่องศาสนาอีก อุลุลอัซมีเนี่ย ที่บอกว่าบรรดารอซูลน่ะนบีมีเป็นแสนรอซูลมี300กว่า แต่ย่อลงมาแล้วก็คนที่ประเสริฐที่สุดที่นบีบอกไว้ก็คือว่าอุลุลอัซมีคนที่ถือว่าเป็นบุคคลที่เด็ดเดี่ยวแล้วก็เป็นบุคคลที่ประเสริฐเนี่ย5คน ใช่ไหมครับ นัว อิบรอฮีม มูซา อีซาและนบีมุฮัมมัดอะลัยฮิมุสสลาม ก็5คนอุลุลอัซมีนบีมีตั้ง 124,000 รอซูลมี313หรือ14 15ตามรายงานที่เขาบอก แต่เวลาถามว่าคนที่ประเสริฐที่สุดเนี่ยถูกทดสอบมากแล้วก็เป็นคนที่ยกย่องถูกยกย่องมากก็มี5คน เห็นไหมครับได้แล้ว5เนี่ย แล้วมานิ้ว รุกนอิสลามอุลุลอัซมีมี5คน อีกครั้งหนึ่งนะครับ นูฮ์ อิบรอฮีมมูซาอีซาและก็มุฮัมมัดอะลัยฮิมุสสลาม มีอะไรอีกที่เกี่ยวกับเลข5ท่านพี่น้องดู พวกเราจะได้ยินได้ฟังกัน ที่เขาบอกว่าสัมผัสน่ะ สัมผัสของคนเรา อัลฮาวาสุลคอม สัมผัสของเราก็มีอะไรครับมีได้ยินมีเห็นมีดมมีชิมมีสัมผัส ก็คือมีหูมีตามีจมูกมีลิ้นแล้วก็อะไรมีมือ สัมผัสก็ยังเป็น5แล้วไม่มีใครก็บอกสัมผัสทั้ง6นอกจากรายการที่เขาไปทำเป็นสัมผัสที่6แต่ส่วนมากก็คืออะไรสัมผัสของมันก็มีเท่าไหร่มีอยู่5อันนี้อันเป็นสิ่งใกล้ตัวแต่ถ้าเป็นเรื่องของศาสนาถามว่าอะไรที่เกี่ยวกับเลข5อีก ท่านพี่น้องครับ อาลัม อาลัมคือภพหรืออาลัมคือโลก หรือ การที่เราเกิดมาจากโลกหนึ่งจะไปจบที่อีกโลกหนึ่งเนี่ย บางท่านอาจจะบอกมี4 บางท่านอาจจะบอกมี7แต่ในหนังสือของผมที่เรียนมาผมมี5ไม่ใช่เอา5เพื่อที่จะมาตอบกับคำถามอันนี้ แต่ผมจะนับให้ท่านฟังว่า5ก็คือเขานับอย่างนี้1อาลัมอารวะก็คืออาลัมที่อยู่ในวิญญาณ ถ้าผมจะมีลูกอีกเป็นคนที่6ภรรยาของผมยังไม่ตั้งครรภ์แต่วิญญาณของลูกผมคนที่6ถ้าอัลลอฮ์กำหนดให้มีเนี่ยหรือจะมี7มี8วิญญาณของลูกผมคนที่6 7 8มีแล้ว อินชาอัลลอฮ์ ฉะนั้นวิญญาณของลูกผมถามว่าอยู่ตรงไหนไปอยู่กับวิญญาณของคนตายที่ออกจากร่างเปล่าเปล่า วิญญาณของลูกของท่านหรือลูกของใครก็ตามที่อยู่ในเราครับในโลกของวิญญาณเขาเรียกอาลัมที่1เสร็จแล้วมาสู่ในครรภ์ของมารดาเขาเรียกว่าอาลัมที่2แล้วเราก็มาสู่ในอาลัมที่อะไรครับโลกดุนยา หลังจากเราตายแล้วเราก็ไปสู่โลกที่4อาลัมที่4ก็คืออะไร ในหลุมฝังศพและสุดท้ายเราก็ไปสู่โลกอาคิเราะห์เนี่ยคือ5นี่คือคำตอบอินชาอัลลอฮ์ท่านพี่น้องครับ วันนี้ เราได้คำตอบแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันว่า มีอะไรอีกที่เป็นคำตอบสำหรับเลข5นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีมานต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับ เรายังอยู่ในเรื่องของคำว่าฮิกมะห์ ฮิกมะห์ก็คือวิทยาปัญญาที่เขาแปลกันแบบสวยๆหน่อย แต่ถ้าเราแปลแบบชาวบ้านคุยกันง่ายๆก็คือว่า เราทำอะไรแล้วเรารู้เหตุและผลของมันน่ะ ทำไมต้องละหมาด ทำไมต้องนมาซ ทำไมต้องซัมบายังเดี๋ยวนี้มาเลเซียเขาไม่ใช้ซัมบายังอีกแล้วท่านพี่น้องครับเขาบอกว่าศาสนาอื่นก็ใช้ซัมบายังกับการกราบไหว้ อันนี้นักเรียนนักศึกษาที่มาเลเซียคนไทยเล่าให้ฟัง เขาใช้คำว่าซอลาหรือนมาซไปเลย ฉะนั้น จะเป็นเรื่องของการละหมาด จะเป็นเรื่องของผู้ชายมีสิทธิ์ยาทำไมผู้หญิงเป็นอิหมัมนำละหมาดผู้ชายไม่ได้ทั้งๆที่เป็นนักกอริอะห์เสียงเพราะเสียงดีกว่าด้วยซ้ำไป ทำไมผู้หญิงต้องคุมฮิญาบทำไมผู้ชายมีภรรยาได้4 คนทุกเรื่องที่มีคำถามท่านพี่น้องครับต้องมีฮิกมะห์ของมัน ส่วนกุรอานกับหะดีษนั้นเป็นคำตอบอยู่แล้วนะ เป็นแบบอย่างอยู่แล้วแต่เรื่องของฮิกมะห์เนี่ยท่านพี่น้องครับท่านต้องลองหาคำตอบมัน ทำไมต้องนอนตะแคงข้างขวา ทำไมต้องอะไรครับตื่นขึ้นมาแล้วต้องมีการอ่านดุอากับการที่จะปลดปมคลายปมที่เป็นชัยฏอนมาผูกอยู่